สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทุกคน ชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงการเรียนในรายวิชาคณิตศาสตร์ วันนี้เราจะเรียนในหน่วยที่สองเรื่องเศษส่วน โดยครูผู้สอนคุณครูเจริญศรี ชาตรี สำหรับเรื่องแรกในหน่วยที่สองเรื่องเศษส่วน เรื่องแรกที่เราจะเรียนนั่นก็คือ การเปรียบเทียบเศษส่วนและจำนวนคละนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้สำหรับเรื่องการเปรียบเทียบเศษส่วนและจำนวนคละ ข้อที่หนึ่ง นักเรียนจะต้องอธิบายหลักการเปรียบเทียบเศษส่วนและจำนวนคละ โดยใช้ความรู้ในเรื่องคอรนอได้ ข้อที่สอง เปรียบเทียบเศษส่วนและจำนวนคละ โดยใช้ความรู้เรื่องคอรนอได้ถูกต้อง จุดประสงค์ข้อที่สาม นักเรียนจะต้องมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ที่นักเรียนได้รับมอบหมาย ต่อไปเรามาดูอุปกรณ์ที่ใช้นะคะในสำหรับการเรียนออนไลน์ของเรานะคะ อันดับแรกเลยค่ะ นักเรียนจะต้องเตรียมหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่มหนึ่ง ซึ่งทางโรงเรียนได้แจกไปให้แล้วนะคะ อันดับที่สองค่ะ ให้นักเรียนเตรียมเครื่องเขียนไว้นะคะ อันดับที่สามเลยก็คือกระดาษทดนะคะ นักเรียนไปเตรียมกระดาษทดได้เลยนะคะ การเปรียบเทียบเศษส่วนโดยการใช้รูปภาพ ตัวอย่างเช่น การเปรียบเทียบเศษหนึ่งส่วนสี่กับเศษหนึ่งส่วนหก เราก็จะวาดภาพของเศษหนึ่งส่วนสี่โดยครูจะวาดเป็นวงกลม แบ่งออกเป็นสี่ส่วน แล้วระบายสีหนึ่งส่วน วงกลมนี้ก็จะแทนเศษหนึ่งส่วนสี่และครูก็จะวาดวงกลมอีกหนึ่งวง ซึ่งมีขนาดเท่ากับวงกลมแรก แต่วงกลมนี้ครูจะแบ่งออกเป็นหกส่วน และระบายสีหนึ่งส่วน วงกลมนี้ก็จะแทนเศษหนึ่งส่วนหก เมื่อเราดูส่วนที่ระบายสีของวงกลมทั้งสองวง เราจะเห็นได้ว่าเศษหนึ่งส่วนสี่มีค่ามากกว่าเศษหนึ่งส่วนหก หรือเศษหนึ่งส่วนหกมีค่าน้อยกว่าเศษหนึ่งส่วนสี่ การเปรียบเทียบจำนวนคละโดยใช้ภาพ ยกตัวอย่างเช่น การเปรียบเทียบหนึ่งเศษเจ็ดส่วนเก้ากับหนึ่งเศษห้าส่วนหก เราก็จะวาดภาพของจำนวนคะหนึ่งเศษเจ็ดส่วนเก้า และวาดภาพของจำนวนคะหนึ่งเศษห้าส่วนหก จากภาพ นักเรียนดูส่วนที่ระบายสี จะเห็นได้ว่า หนึ่งเศษห้าส่วนหก มากกว่าหนึ่งเศษเจ็ดส่วนเก้า หรือ หนึ่งเศษเจ็ดส่วนเก้า น้อยกว่าหนึ่งเศษห้าส่วนหก การเปรียบเทียบเศษส่วนหรือจำนวนค้าโดยใช้ภาพ จะมีข้อจำกัดก็คือ ถ้าส่วนมีค่ามาก จะไม่สามารถทำได้ หรือจะใช้เวลามาก ดังนั้นการเปรียบเทียบเศษส่วน จะมีหลักในการเปรียบเทียบดังนี้คือ การเปรียบเทียบเศษส่วนที่มีตัวส่วนไม่เท่ากัน ซึ่งเราเคยเรียนมาแล้วในชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า วิธีการก็คือ เราจะต้องทำส่วนให้เท่ากัน แล้วนำมาเปรียบเทียบกัน ถ้าเศษส่วนใดมีตัวเศษมากกว่า เศษส่วนนั้นจะมีค่ามากกว่า ซึ่งในชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า การทำตัวส่วนให้เท่ากัน เราจะต้องหาตัวเลขมาคูณเพื่อทำให้ตัวส่วนเท่ากัน ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก เราจะใช้วิธีการ ที่เราเรียนแล้วในหน่วยที่หนึ่ง นั่นก็คือเรื่องของการหาคอรนอของตัวส่วนเพื่อทำให้ตัวส่วนเท่ากัน การเปรียบเทียบเศษส่วน ยกตัวอย่างเช่น การเปรียบเทียบ สามส่วนแปด กับเศษห้าส่วนสิบสอง เราจะเห็นได้ว่าเศษส่วนทั้งสองจำนวนมีตัวส่วนไม่เท่ากันใช่ไหมคะนักเรียน ดังนั้นหลักในการเปรียบเทียบเศษส่วน เราจะต้องทำตัวส่วนให้เท่ากัน โดยวิธีการหาคอรนอของตัวส่วน นั่นก็คือเราจะต้องหาคอรนอของเลขแปดและเลขสิบสอง ซึ่งการหาคอรนอเราเรียนแล้วในหน่วยที่หนึ่ง นักเรียนหาคอรนอค่ะ แปด หาคอรนอของอะไรอีกตัวนึงคะ สิบสอง ตัวเลขที่เอามาหารแปดและสิบสองได้ลงตัวนั่นก็คือครูเอาเลขสองมา สองหารแปดได้ สี่ สองหารสิบสองได้ หก จะเห็นได้ว่าเลขสี่และเลขหก สามารถ หาจำนวนนับมาหารมันได้อีก นั่นก็คือครูเอาเลขอะไรมาหารคะ เลขสองมาหาร สองหารสี่ได้ สอง สองหารหกได้ สาม จะเห็นได้ว่า สองและสามเป็นจำนวนเฉพาะแล้ว ไม่สามารถหารต่อได้แล้ว ดังนั้นเราก็จะได้ว่าคอรนอของ แปดและสิบสองก็คือ สองคูณสองคูณสองคูณสาม ได้เท่ากับ ยี่สิบสี่ ดังนั้นคอรนอของแปดและสิบสองก็คือ ยี่สิบสี่ นั่นเอง เมื่อเราได้คอรนอของเลขแปดและสิบสองมาแล้ว นั่นก็คือ ยี่สิบสี่ ดังนั้น เราก็ต้องทำตัวส่วนของจำนวนสามส่วนแปดและ ห้าส่วนสิบสอง ให้มีตัวส่วนเท่ากับคอรนอที่เราหาได้ นั่นก็คือ ยี่สิบสี่ แสดงว่าเราต้องทำแปด ให้มีค่าเป็น ยี่สิบสี่ ดังนั้นเราต้องหาตัวเลขมาคูณแปดแล้วได้ ยี่สิบสี่ นั่นก็คือเลขสาม สามคูณแปดได้ ยี่สิบสี่ ดังนั้นเลขสามก็ต้องเอามาคูณตัวเศษด้วย คือคูณทั้งเศษและส่วนนั่นเอง สามคูณสามได้เก้า แปดคูณสามได้ ยี่สิบสี่ ดังนั้น สามส่วนแปด ก็จะมีค่าเท่ากับ เก้าส่วนยี่สิบสี่ ต่อไปเศษส่วนอีกจำนวนหนึ่งนั่นก็คือ ห้าส่วนสิบสอง เราจะต้องทำ สิบสอง ให้มีตัวเลขเท่ากับ ยี่สิบสี่ ซึ่งเป็นคอรนอที่เราหาได้นั่นเองนะคะ หาตัวเลขมาคูณ สิบสอง ตัวเลขอะไรที่คูณ สิบสอง แล้วได้ ยี่สิบสี่ ตัวเลขนั้นก็คือเลข สอง ดังนั้นเลขสองก็จะคูณทั้งเศษและส่วน ห้าคูณสองได้ สิบ สิบสองคูณสองได้ ยี่สิบสี่ ดังนั้น ห้าส่วนสิบสองก็จะเท่ากับ สิบส่วนยี่สิบสี่ จะเห็นได้ว่า มีตัวส่วนเท่ากันหรือยังคะนักเรียน มีตัวส่วนเท่ากันแล้วนั่นก็คือเก้าส่วนยี่สิบสี่และสิบส่วนยี่สิบสี่ดังนั้นเราก็สามารถเปรียบเทียบได้แล้วโดยดูที่ตัวเศษจะเห็นได้ว่าเก้าน้อยกว่าสิบดังนั้นเก้าส่วนยี่สิบสี่จึงมีค่าน้อยกว่าสิบส่วนยี่สิบสี่ เก้าส่วนยี่สิบสี่มาจากโจทย์คือเลขอะไรคะนักเรียนมาจากโจทย์นั่นก็คือสามส่วนแปด สิบส่วนยี่สิบสี่มาจากโจทย์นั่นก็คือห้าส่วนสิบสองหรือเราจะพูดได้ว่าสามส่วนแปดน้อยกว่าห้าส่วนสิบสองนั่นเองตัวอย่างที่สองการเปรียบเทียบเศษส่วน ยกตัวอย่างเช่น การเปรียบเทียบสิบส่วนสิบห้าและเศษสิบสองส่วนยี่สิบห้านักเรียนจะเห็นได้ว่าตัวส่วนของเศษส่วนทั้งสองจำนวนเนี่ยมีตัวส่วนยังไม่เท่ากันใช่ไหมคะนักเรียน ดังนั้นเราจะต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันนะคะโดยหาคอรนอหาคอรนอของเลขสิบห้าและเลขยี่สิบห้าเลขที่หารห้าและยี่สิบห้าได้นั่นก็คือเลขห้า ห้าหารสิบห้าได้เลขสาม ห้าหารยี่สิบห้าได้เลขห้าจะเห็นได้ว่าสามและห้าเป็นจำนวนเฉพาะแล้วไม่มีตัวเลขมาหารได้อีกแล้วดังนั้นเราก็จะได้ว่าคอรนอของสิบห้าและยี่สิบห้านั่นก็คือเจ็ดสิบห้าโดยการเอาเลขห้าคูณสามคูณห้าก็จะได้เท่ากับเจ็ดสิบห้าเมื่อเราได้คอรนอของสิบห้าและยี่สิบห้าก็คือเจ็ดสิบห้ามาแล้วแสดงว่าเศษส่วนทั้งสองจำนวนที่เราจะเปรียบเทียบกันเราจะต้องทำตัวส่วนให้มีค่าเท่ากับเจ็ดสิบห้าเศษส่วนจำนวนแรกสิบส่วนสิบห้า สิบห้าคูณอะไรแล้วได้เจ็ดสิบห้า สิบห้าคูณห้า ห้าจะต้องคูณทั้งเศษและส่วน สิบห้า ห้า เจ็ดสิบห้า สิบคูณห้าได้ห้าสิบ ดังนั้น สิบส่วนสิบห้า ก็จะเท่ากับ ห้าสิบส่วนเจ็ดสิบห้า เศษส่วนจำนวนที่สองคือ เศษสิบสองส่วนยี่สิบห้า จะทำตัวส่วนให้เป็นเจ็ดสิบห้า ยี่สิบห้าคูณอะไรแล้วได้เจ็ดสิบห้า ยี่สิบห้าคูณสามได้เจ็ดสิบห้า สามก็จะคูณทั้งเศษและส่วน สิบสองคูณสามได้สามสิบหก ยี่สิบห้าคูณสามได้เจ็ดสิบห้า ดังนั้น สิบสองส่วนยี่สิบห้า ก็จะเท่ากับ สามสิบหกส่วนเจ็ดสิบห้า จะเห็นได้ว่าจำนวนทั้งสองจำนวนมีส่วนเป็นไงกันเลยนะคะ มีส่วนเป็นไงคะ เท่ากันแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็จะเปรียบเทียบได้แล้วใช่ไหมคะนักเรียน เปรียบเทียบที่ไหนคะนักเรียน ดูที่อะไรคะ ดูที่ตัวเศษ เพราะตัวส่วนเท่ากันแล้ว จะเห็นได้ว่า ห้าสิบ มีค่ามากกว่า สามสิบหก ดังนั้น ห้าสิบ ส่วนเจ็ดสิบห้า มีค่าเป็นไงคะ มากกว่า สามสิบหก ส่วนเจ็ดสิบห้า หรือ หรือ สิบส่วนสิบห้า มากกว่า สิบสองส่วนยี่สิบห้า นั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นการเปรียบเทียบจำนวนคละบ้างนะคะนักเรียน การเปรียบเทียบจำนวนคละที่มีตัวส่วนไม่เท่ากัน ให้พิจารณาจำนวนนับ ถ้าจำนวนนับเท่ากัน ให้ทำเศษส่วน ให้ตัวส่วนเท่ากัน โดยการหาคอรนอ จากนั้นพิจารณาที่ตัวเศษ ถ้าตัวเศษของเศษส่วนใดมากกว่า จำนวนคละนั้นจะมากกว่า และถ้าจำนวนนับไม่เท่ากัน จำนวนนับของเศษส่วนใดมากกว่า จำนวนคละนั้นจะมากกว่านะคะนักเรียน การเปรียบเทียบจำนวนคละตัวอย่างที่หนึ่ง การเปรียบเทียบ สอง เศษสี่ส่วนหก กับ สอง เศษห้าส่วนแปด เราจะเห็นได้ว่าจำนวนค้าทั้งสองจำนวน มีจำนวนนับที่เท่ากันนั่นก็คือเลขสอง นะคะเลขสอง ดังนั้นในการเปรียบเทียบ เราจะไปพิจารณาที่เศษส่วน เมื่อจำนวนนับเท่ากันแล้ว เราก็จะพิจารณาที่เศษส่วน นั่นก็คือ สี่ส่วนหก กับ ห้าส่วนแปด การเปรียบเทียบเศษส่วนก็เหมือนที่เราเรียนมาแล้วนะคะ นั่นก็คือเราจะต้องทำตัวส่วนให้เท่ากัน โดย หาคอรนอของตัวส่วน นั่นก็คือหาคอรนอของเลข เลขอะไรคะที่เป็นตัวส่วน นั่นคือเลขอะไรคะ เลขหกกับเลขแปด เรามาหาคอรนอของเลขหกกับเลขแปดกันเลยค่ะ แปด เลขอะไรที่หารหกและแปดได้คะนักเรียน เลขสอง สองหารหกได้สาม สองหารแปดได้ สี่ หมดแล้วใช่ไหมคะนักเรียนไม่มีตัวเลขอะไรหารได้แล้วใช่ไหมคะอ่า ดังนั้นเราก็จะได้คอรนอของ เลขหกและแปดก็คือ สองคูณสามคูณ สี่ ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ สองคูณสามได้ หก หก คูณสี่ได้ยี่สิบสี่ ดังนั้นคอรนอของหกและแปดก็คือยี่สิบสี่ หรือ เราจะเขียนได้ว่า คอรนอของหกและแปดคือ สองคูณสองคูณสองคูณสาม สองคูณสองตรงนี้ มาจาก การแยกตัวประกอบของเลข สี่นั่นเอง ก็จะได้คอรนอเท่ากันนะคะนักเรียนก็คือได้เท่ากันคะยี่สิบสี่นะคะอ่าดังนั้นเราได้คอรนอของเลขหกและแปด ก็คือเลขยี่สิบสี่แล้วนะคะนักเรียน เมื่อเราได้คอรนอของเลขหกและแปดมาแล้วนั่นก็คือเลขยี่สิบสี่ใช่ไหมคะนักเรียน ต่อไปเราก็จะมาทำ เศษส่วนนั่นก็คือสี่ส่วนหกและห้าส่วนแปดให้มีตัวส่วนเท่ากับคอรนอที่เราหาได้นั่นก็คือเลข ยี่สิบสี่ เศษส่วนแรกที่เราจะ ทำก็คือสี่ส่วนหก ทำตัวส่วนให้เป็นยี่สิบสี่เพราะฉะนั้นหาเลขมาคูณหกค่ะ หกคูณเลขอะไรแล้วได้ยี่สิบสี่ หกก็คูณสี่ใช่ไหมคะหกคูณสี่ได้ยี่สิบสี่ แต่เลขสี่ที่เอามาคูณจะต้องคูณทั้งเศษและส่วน สี่คูณสี่ได้สิบหก หกคูณสี่ได้ยี่สิบสี่ ดังนั้นสี่ส่วนหกก็จะเท่ากับสิบหกส่วนยี่สิบสี่ เศษส่วนจำนวนต่อไปก็คือ ห้าส่วนแปด เราจะทำส่วนแปด ให้เท่ากับยี่สิบสี่ แปดคูณอะไรแล้วได้ยี่สิบสี่ แปดคูณสามได้ยี่สิบสี่ สามจะต้องคูณทั้งเศษและส่วน ห้าคูณสามได้สิบห้า แปดคูณสามได้ยี่สิบสี่ ดังนั้นห้าส่วนแปดก็จะเท่ากับสิบห้าส่วนยี่สิบสี่ เมื่อพิจารณาแล้ว ระหว่างสิบหก ส่วนยี่สิบสี่ กับ สิบห้าส่วนยี่สิบสี่ เศษส่วนจำนวนไหนมากกว่ากันคะ สิบหก มากกว่าสิบห้า ดังนั้นเศษสิบหกส่วนยี่สิบสี่ก็จะเป็นไงคะ มากกว่าเศษสิบห้าส่วนยี่สิบสี่ หรือ จะบอกได้ว่าสิบหกส่วนยี่สิบสี่มาจากไหนคะนักเรียน สิบหกส่วนยี่สิบสี่มาจากสี่ส่วนหก สิบห้าส่วนยี่สิบสี่มาจากไหนคะนักเรียน มาจากห้าส่วนแปด ดังนั้นสี่ส่วนหกก็จะมากกว่าห้าส่วนแปด เราก็จะไปตอบได้ว่าจำนวนคะ สองเศษสี่ส่วนหก มากกว่าสองเศษห้าส่วนแปด ตัวอย่างที่สอง การเปรียบเทียบจำนวนคะ เราจะเปรียบเทียบ สามเศษห้าส่วนสิบสอง อันนี้เรียกว่าจำนวนคะ กับ ห้าสิบสองส่วนสิบห้า ไม่ใช่จำนวนคะใช่ไหมคะนักเรียน มันเป็นอะไรคะนักเรียน เศษส่วน เศษส่วนประเภทไหนคะนักเรียน เศษส่วน เกิน ซึ่งเราเรียนมาแล้วตอนป ห้า เศษส่วนเกินก็คือ เศษส่วนที่มีตัวเศษมากกว่าตัวส่วน ซึ่งเศษส่วนเกินสามารถเปลี่ยนเป็นจำนวนคะได้ นักเรียนลืมยังคะ ว่าทำไง อ่า ถ้าลืมแล้วก็ดูครูนะคะ เศษส่วนเกินสามารถทำเป็นจำนวนคละได้ โดยการเราจะเอา ตัวเศษ นั่นก็คือห้าสิบสอง ตัวเศษ หารด้วยตัวส่วนนั่นก็คือสิบห้า สิบห้า สาม สี่สิบห้า ลบกันเหลือเศษ เจ็ด ดังนั้น ห้าสิบสอง ส่วนสิบห้า สามารถเขียนเป็นจำนวนคละได้ก็คือ สาม เศษ เจ็ด ส่วน สิบห้า นั่นเอง จะเห็นได้ว่าจำนวนที่เราเอามาเปรียบเทียบกัน เป็นจำนวนที่อยู่ในประเภทเดียวกันแล้วก็คือเป็นจำนวนคละทั้งคู่เลย นั่นก็คือ สาม เศษ ห้า ส่วน สิบสอง และ สาม เศษ เจ็ด ส่วน สิบห้า จะเห็นได้ว่า ตัวส่วน ยังไม่เท่ากันใช่ไหมคะนักเรียน ตัวส่วนยังไม่เท่ากัน แต่อะไรเท่ากันคะนักเรียน จำนวนนับข้างหน้านี้เท่ากันแล้ว เราจะพิจารณาที่ เศษส่วน นั่นก็คือเราจะเอา ห้า ส่วน สิบสอง ไปเปรียบเทียบกับ เจ็ด ส่วน สิบห้า การเปรียบเทียบเศษส่วนเหมือนเดิมค่ะนักเรียน ก็คือจะเปรียบเทียบได้ก็ต่อเมื่อตัวส่วนเป็นไงคะ ตัวส่วนเท่ากัน ซึ่งเราจะทำให้ตัวส่วนเท่ากัน เราก็ต้องไปหาอะไรคะนักเรียน หาคอรนอของตัวส่วน นั่นก็คือหาคอรนอของ สิบสอง และ สิบห้า เรามาหาคอรนอของ สิบสอง และ สิบห้า กันเลยนะคะนักเรียน สอง สิบห้า เอาเลขอะไรมาหารคะนักเรียน ที่หารได้ทั้งสองจำนวน เอาเลขอะไรมาหารคะ เอาเลขสามมาหาร สามหารสิบสองได้ สี่ สามหารสิบห้าได้ ห้า จะเห็นได้ว่ามีเลขอะไรมาหารได้อีกไหมคะ ไม่มีแล้ว ถูกไหมคะนักเรียน ไม่มีแล้ว ดังนั้นเราก็จะได้คอรนอของ สิบสอง และ สิบห้า เท่ากับ เท่ากับอะไรคะ สามคูณสี่คูณห้า ได้เท่ากับ หกสิบ ดังนั้นคอรนอของ สิบสอง และ สิบห้า คือ หกสิบ นั่นเองค่ะนักเรียน เมื่อเราได้คอรนอของ สิบสอง และ สิบห้า มาแล้วนะคะ นั่นก็คือเท่าไหร่คะนักเรียน หกสิบ ต่อไปเราก็จะทำเศษส่วนให้มีส่วนเท่ากับ หกสิบ นั่นก็คือเราจะทำ ห้า ส่วน สิบสอง ให้มีส่วนเป็นเลข หกสิบ นั่นก็คือหาตัวเลขมาคูณตัวส่วน นั่นก็คือ สิบสอง สิบสอง คูณ ห้า จะได้ หกสิบ ใช่ไหมคะนักเรียน แต่ ห้า เนี่ย จะคูณ สิบสอง อย่างเดียวไม่ได้นะคะ นักเรียนจะต้องไปคูณเศษด้วย เวลาคูณจะคูณทั้งเศษและส่วนนะคะนักเรียน ห้า คูณ สิบสอง ได้ หกสิบ ห้า ไปคูณ ห้า ได้ ยี่สิบห้า ดังนั้น ห้า ส่วน สิบสอง ก็จะมีค่าเท่ากับ ยี่สิบห้า ส่วน หกสิบ ต่อไปเศษ เจ็ด ส่วน สิบห้า เราจะทำส่วน สิบห้า ให้กลายเป็นส่วน หกสิบ หาตัวเลขมาคูณ สิบห้า นั่นก็คือเลข สี่ เลข สี่ ก็จะคูณทั้งเศษและส่วน สิบห้า คูณ สี่ ได้ หกสิบ เจ็ด คูณ สี่ ได้ ยี่สิบแปด ดังนั้นเศษ เจ็ด ส่วน สิบห้า ก็จะมีค่าเท่ากับ ยี่สิบแปด ส่วน หกสิบ จะเห็นได้ว่าทั้งสองจำนวนมีตัวส่วนเป็นไงกันคะนักเรียน ส่วนเท่ากันแล้วสามารถเปรียบเทียบกันได้ เรามาเปรียบเทียบ ยี่สิบห้า ส่วน หกสิบ กับ ยี่สิบแปด ส่วน หกสิบ ตัวเศษ เป็นไงคะ ตัวไหนมากกว่าคะ ยี่สิบห้า กับ ยี่สิบแปด ยี่สิบห้า ก็จะเป็นไงคะ น้อยกว่า ยี่สิบแปด ดังนั้น ยี่สิบห้า ส่วน หกสิบ น้อยกว่า ยี่สิบแปด ส่วน หกสิบ หรือ หรือ ห้า ส่วน สิบสอง น้อยกว่า เจ็ด ส่วน สิบห้า นั่นเอง เราก็ไปตอบได้เลยนะคะว่า สาม เศษ ห้า ส่วน สิบสอง น้อยกว่า ห้าสิบสอง ส่วน สิบห้า เป็นไงบ้างคะนักเรียน จากที่เราเรียนไปนักเรียนพอจะเข้าใจบ้างไหมคะ ต่อไปครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่มที่หนึ่ง ซึ่งทางโรงเรียนแจกไปให้นักเรียนแล้ว หน้าตาของหนังสือเป็นแบบนี้นะคะนักเรียน นักเรียน จะต้องทำลงไปในหนังสือแบบฝึกหัดได้เลยนะคะ นักเรียนเพื่อที่จะเก็บไว้เอามาส่งตอนเปิดเรียน ให้นักเรียนเปิดไปที่หน้าห้าสิบ เราจะทำแบบฝึกหัดหน้าห้าสิบถึงห้าสิบสอง นักเรียนไม่ต้องตกใจนะคะ เราจะไม่ทำทุกข้อนะคะ นักเรียนฟังครูนะคะ เราจะทำข้ออะไรบ้าง เราจะทำข้อ สอง สี่ ข้อหก และข้อแปดนะคะนักเรียน ให้นักเรียนทำลงในหนังสือแบบฝึกหัดที่แจกไปให้ได้เลยนะคะนักเรียน ถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจก็ให้นักเรียนย้อนกลับไปดูคลิปการสอนอีกครั้งหนึ่งนะคะนักเรียน ครูหวังว่านักเรียนจะสามารถทำแบบฝึกหัดได้นะคะ แล้วเจอกันวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน